มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิมพ์พร้อมจะช่วยทุกคน ส่งชื่อที่อยู่เดี๋ยวจัดให้ นับเป็นอีกหนึ่งเน็ตไอดอลสาวที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นอย่างมากนะคะ สำหรับพิมรี่พายหรือว่าพิมรดาภรณ์ เบญจวัฒนพัฒน์ แม่ค้าออนไลน์สาวที่โด่งดังเป็นพลุแตกกับการไลฟ์สดขายของ ขายสินค้าที่ไม่เหมือนใครนะคะ โดยเธอยังได้ทำ channel ในช่อง YouTube เป็นรายการต่างๆ รวมถึงการเป็นจิตอาสาในแต่ละที่ ให้ชาวเน็ตได้เข้ามาชมกัน จนได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากเลยค่ะ ทางนี้นะคะ หากย้อนกลับไปแล้วเรามักจะเห็นเธอออกมาตอบแทนสังคมโดยการให้ความช่วยเหลือกับคนที่มีชีวิตลำบากอยู่เสมอนะคะ ล่าสุดนะคะกับเหตุการณ์ที่ไม่ปกติในช่วงนี้ สำหรับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สาวพิมรี่พายเองไม่นิ่งนอนใจนะคะ รีบออกมาช่วยเยียวยาให้กับหลายๆคนที่ได้รับผลกระทบ กับเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ โดยเธอได้ออกมาแจ้งว่าใครที่ต้องอยู่บ้าน ไม่สามารถออกไปหาเลี้ยงครอบครัวได้ แล้วขาดทุนกินอยู่ให้ส่งชื่อที่อยู่ พร้อมด้วยข้อมูลติดต่อเอาไว้ให้เธอ เธอจะส่งกล่องกำลังใจไปให้ทุกคน แต่ขอว่าจะต้องเป็นคนที่ขัดสนจริงๆ เพราะว่ามีคนที่ต้องการความช่วยเหลือมาก มากกว่าเราอยู่อีกมากมายนะคะ เธอขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วจะรีบจัดส่งของไปให้ ขอให้ผ่านไปด้วยกัน หลังจากได้ประกาศออกไปก็มีคนติดต่อเข้ามาอย่างมากค่ะ เธอก็ได้ไปจัดเตรียมของอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ และล่าสุดนะคะ สาวพิมรี่พายก็ได้ออกมาโพสต์ พร้อมประกาศว่าในตอนนี้เธอได้เริ่มส่งกล่องกำลังใจไปให้ทุกๆท่าน พร้อมบอกภายในคลิปวิดีโอนะคะว่า ขอแสดงความเสียใจกับทุกความจากไป และตอนนี้เธอพร้อมจะช่วยทุกคนแล้ว ได้จัดเตรียมกล่องกำลังใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกำลังจะส่งออกกล่องกำลังใจเหล่านี้ ออกไปให้ถึงมือทุกคนนะคะ โดยภายในกล่องจะมีข้าวสารแล้วก็อาหารสำเร็จรูป ให้กับคนที่ไม่มีทุนกินใช้ เธอขอส่งกำลังใจให้ทุกคน อย่าทุกข์อย่าจน อย่าทน อย่าท้อ เพราะว่าชีวิตนี้กับการต่อสู้เป็นของคู่กันค่ะ อย่าต้องรอใครนะคะ ในตอนนี้มีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไปก่อน และขอให้คนไทยทุกคนผ่านเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอขอบคุณสาวพิมรี่พายนะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่มีให้กับคนไทยเสมอค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เวลาฟิสโปร ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ